เทียบสเปคกระบะตัวเตี้ยแต่งซิ่งหน้าหล่อกันชัดๆว่าใครจะเจ๋งสุด มากันทั้ง Toyota Isuzu Ford และ Mitsubishi โปรดกดปุ่มติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุด ตลาดกระบะเตี้ยแต่งซิ่งในไทยเป็นตลาดที่หลายคนอาจมองข้าม แต่หากดูดีๆแล้วจะเห็นได้ว่ามีการแข่งขันกันอยู่พอสมควรเลยทีเดียว นำโดยเจ้าตลาดอย่าง Toyota Hilux Revo จี อาร์ Sport Isuzu D-Max X-Series Speed Ford Ranger XL Street Special Edition และที่เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆ อย่าง Mitsubishi Triton Ralliart Edition วันนี้พวกเราชาวที่สุดเลยจะมาเจาะลึกเทียบสเปคกันให้เห็นชัดๆไปเลย ว่าในบรรดากระบะเตี้ยเหล่านี้ใครจะเจ๋งที่สุดกันแน่ ไหนๆเราก็พูดกันถึงกระบะเตี้ยแต่งซิ่งพิเศษแล้ว เรามาเริ่มกันที่ขุมพลังและช่วงล่างกันก่อนเลยดีกว่า เพราะมันคือหัวใจสำคัญของกระบะเหล่านี้เลย ทาง Toyota ยอมจัดเต็มสุดในกลุ่ม เพราะได้ให้เครื่องดีเซลรหัส หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี สองจุดแปด ลิตรเทอร์โบ กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุด ห้าร้อย นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ออโต้ หก จังหวะ ส่งกำลังไปยังล้อหลัง ช่วงล่างของ Revo GR Sport ได้มีการปรับลดความสูงลงมา ยี่สิบสาม มิลลิเมตร จานเบรกด้านหน้าแบบมีครีบระบายความร้อน พร้อมคาลิเปอร์เบรกสีแดงและสัญลักษณ์ จี อาร์ รวมๆแล้วถือว่าดีเอามากๆ น่าเสียดายที่ไม่ได้มีเกียร์ธรรมดามาด้วย พอมาดูคู่ฟัดตลอดกาลอย่าง Isuzu D-Max X-Series จะใช้เครื่องยนต์ดีเซลรหัส อาร์ แซด สี่ อี ที ซี ขนาด หนึ่งจุดเก้า ลิตรเทอร์โบชาร์จ ที่ให้กำลังสูงสุดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเท่านั้น แต่ยังดีที่จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะไว้เอาใจสายสับเกียร์ได้บ้าง ส่วนช่วงล่างก็เหมือนจะตัดแต้มความคูลไปอีกหนึ่งดอกใหญ่ๆ เพราะไม่ได้มีการปรับปรุงช่วงล่างแต่อย่างใด ทาง Ford Ranger XL Street Special Edition เองจะใช้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสอง ลิตรเทอร์โบชาร์จ ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า แรงบิด สามร้อยแปดสิบห้า นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก จังหวะ แต่น่าเสียดายที่ตัวช่วงล่างคันนี้ไม่ได้มีการปรับแต่งอะไรจากรุ่นมาตรฐาน เอ็กซ์ แอล เดิม ส่วน Triton Ralliart ก็มาสเต็ปเดียวกัน โดยมันได้เครื่องยนต์ดีเซลรหัส สี่ ดี ห้าหก ขนาด สองจุดห้า ลิตรเทอร์โบ ที่ให้กำลังน้อยนิดที่สุดในกลุ่มที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้า แรงบิด สองร้อยสี่สิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา ห้า จังหวะ ช่วงล่างก็ไม่ต่างจากรุ่นปกติ แต่ให้บังโคลนสีแดงมาปลอบใจคนที่ชื่อว่าเป็นตำนานทางฝุ่น แม่มันได้ตีมือจริงๆ จะปลุกตำนานแรลลี่ทั้งที ใจคอจะไม่ปรับช่วงล่างมาให้หน่อยเลยเหรอ บอดี้ตัวรถ อันนี้เป็นจุดที่น่าสนใจไม่น้อย เพราะแต่ละค่ายก็มีจุดเด่นจุดด้อยแตกต่างกันออกไป โดยทาง Toyota จะใช้ตัวถัง Wide Body จากรถกระบะยกสูงมาโหลดเตี้ย ทำให้ตัวรถดูกว้างกว่าตัวกระบะเตี้ยปกติ แต่กลับมาตกม้าตายตรงที่มีแค่เวอร์ชั่น สี่ ประตู Double Cab เท่านั้น ไม่มีแบบ สอง ประตู cab ตอนครึ่งให้เลือก ในขณะที่ Isuzu D-Max X-Series เอง มีให้เลือกทั้ง Double Cab สี่ ประตู และ Space Cab สอง ประตู แต่จะได้เป็นบอดี้ตัวเตี้ยแบบผอมเท่านั้น ไม่ได้ใช้บอดี้กว้างเหมือนตัวยกสูง เลยทำให้เสียความหล่อไป ดูไม่บึกบึนเท่าคู่แข่ง ส่วนทาง Ford และ Mitsubishi ไม่ได้แยกย่อยแบบอ้วนผอมเหมือน Toyota และ Isuzu ใจดีให้ตัวถังกว้างทั้งหมด โดยในรุ่น Triton Ralliart Edition จะมีให้เลือกทั้งแบบ Double Cab สี่ ประตู และ Mega Cab สอง ประตูตอนครึ่ง ส่วน Ford Ranger XL Street จะมีแค่ Open Cab สอง ประตูตอนครึ่งมาให้เลือกเท่านั้น ไม่มี Double Cab สี่ ประตูมาให้เลือกด้วย แอบน่าเสียดายที่มีให้เลือกน้อยไปนิดหนึ่ง ก็จะไปที่การวิเคราะห์ราคา ฝากกดปุ่ม subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ เทียบกันขนาดนี้เราก็คงต้องพูดถึงราคากันด้วย โดย Hilux Revo GR Sport สี่ ประตู Double Cab ราคาจะแรงแซงทุกค่ายที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ในขณะที่ D-Max X-Series สามารถเป็นเจ้าของได้ในราคา เจ็ดแสนสองหมื่นสามพัน บาทสำหรับ Space Cab และ แปดแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาทสำหรับ สี่ ประตู Double Cab ส่วน Ford Ranger XL Street Special Edition นั้น เปิดราคามาที่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาท และมีแค่ตัว สอง ประตู Open Cab ให้เลือกเท่านั้น ส่วนค่ายสุดท้าย Triton Ralliart Edition จะเปิดราคามาถูกกว่าใครเพื่อนที่ หกแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทในตัว สอง ประตู Mega Cab และ เจ็ดแสนห้าพัน บาทสำหรับตัว สี่ ประตู Double Cab บางทีพูดราคากับรถกระบะซิ่งแบบนี้แล้วอาจคิดว่าเป็นเพียงรุ่นตกแต่งพิเศษของค่ายกระบะเพื่อจับตลาดอีกกลุ่มหนึ่งแค่นั้น แต่จริงๆแล้วค่ายรถต่างๆ ก็ได้ปูทางจิตวิญญาณ สร้างภาพลักษณ์ความซิ่งกันอย่างจริงจังเลยทีเดียว อย่างทาง Toyota เองก็ได้ปั้นแบรนด์ จี อาร์ Gazoo Racing ขึ้นมาใหม่แทน ที อาร์ ดี Toyota Racing Development เดิม หลังๆแบรนด์ จี อาร์ ก็ได้เข้าร่วมรายการมอเตอร์สปอร์ตทั่วทุกมุมโลก สร้างฐานแฟนคลับ จี อาร์ ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง รวมถึงในไทย และ Hilux Revo GR Sport คือผลพวงจากการสั่งสมประสบการณ์จากสนามแข่ง ถ่ายทอดให้ลงมาอยู่ในคันเดียวให้เราได้จับจองกันเป็นเจ้าของ น่าสนใจจริงๆ แต่พอเป็น Isuzu D-Max X-Series แล้ว มันไม่ได้มีภาพลักษณ์หรือ story อะไรโดดเด่น มันเป็นแค่กระบะเตี้ยที่ใส่ชุดแต่งพิเศษ และถูกผลิตออกมาเพื่อเพิ่มความหลากหลายใน line-up ของ D-Max เท่านั้น หลายคนเลยอาจมองว่าตัวรถอาจไม่ได้มีเสน่ห์อะไร เพราะมันไม่ได้พิเศษจากรุ่นปกติ ในส่วนของ Triton Ralliart อันนี้ก็ไม่ต้องพูดกันเยอะ แบรนด์ Ralliart เป็นแบรนด์ที่หลายคนคงเคยได้ยินตำนานในเรื่องนี้กันมาบ้างไม่มากก็น้อย และการกลับมาอย่างเป็นทางการในครั้งนี้ เป็นการผลักดันแบรนด์ Ralliart กลับมาในค่าย Mitsubishi ทั่วโลก เหมือนกับที่ทาง Toyota กำลังดัน จี อาร์ กันอยู่ ด้วย story ความเป็นมาระดับตำนานทำให้กระบะ Triton Ralliart ดูพิเศษและมีบารมีขึ้นมาเลยทันที แม้ว่าม้าจะมากกว่า City Turbo ไปแค่นิดเดียวก็ตาม ทางด้าน Ford Ranger XL Street Special Edition อาจดูเหมือนไม่มีอะไร แต่มันได้รับแรงบันดาลใจมาจากสนามแข่ง ค่าสติกเกอร์ทั้งคันเหมือนกับรถกระบะแข่งของทางทีม Ford Thailand Racing ที่ขับโดยคุณแซนดี้คราวแก้วสตูวิกในรายการ Thailand Super Series รุ่น Super Pickup สร้างฐานแฟนคลับ Ford ในตลาดไทยได้เป็นอย่างดี แถมรุ่นนี้ผลิตออกมาเพียง สามร้อย คันเท่านั้น เพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Ford ประเทศไทย แม่เพิ่มความแรงและพิเศษไปอีกไปอีกไปอีก จะเห็นได้ว่ารถกระบะแต่ละคันต่างก็มีจุดเด่นจุดด้อยที่แตกต่างกัน ถ้าอยากแรงแซงคู่แข่งแบบเดิมๆจากโรงงานก็คงต้องยกให้ Toyota GR Sport แต่ถ้าอยากสานต่อระดับตำนานโลกก็คงต้องเป็น Mitsubishi Ralliart อยากเชียร์คนไทยในสนามแข่งก็คงต้องเป็น Ford Ranger หรือถ้าอยากแค่ขับรถหล่อๆเฉยๆ ไม่ได้สวมจิตวิญญาณนักซิ่งอะไร D-Max X-Series ก็ตอบโจทย์ได้เหมือนกัน แต่ไม่ว่าคุณจะเลือกคันไหน มันก็จะเป็นกระบะที่หล่อและเท่แบบกินกันไม่ลงจริงๆ และคุณล่ะครับ ชอบคันไหนกันบ้าง เพราะอะไรมาคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย และอย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญอัปเดตก่อนใครจากพวกเราชาวที่สุดสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ